มันเหมือนเดินอยู่ในป่าจริง ๆ เลยอะ ก็จบแล้วอ่ะ เฮ้ยมันดีแล้วมันดูแบบมันมันแบบมันเหมือนจริงมันเกินจริงไปมากเลยอะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
วันนี้ตุนจะพาทุกคนมาดูเพื่อนเก่าเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อนกันค่ะ ที่นี่ Jurassic World The Experience AsiatiqueTheRiverfront ได้ใกล้ชิดเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในหนัง Jurassic World จริงๆ จะได้เห็นไดโนเสาร์ตัวเป็นๆก็วันนี้แหละ
คนเยอะมากเลยตอนนี้แต่ว่าเราซื้อตั๋วออนไลน์นะทุกคนก็คือได้รอบสองโมงครึ่งอย่างนี้เลยมันจะเป็น คิว อาร์ code สแกนแบบนี้มามันก็สะดวกดีเหมือนกันนะ อะไรนะ
ตรงนี้เย็น
ตรงนี้เย็น ตรงนี้เหรอ
จุดแรกก็คือต่อคิวรอเข้าชม โดยจะมีจอแสดงภาพของเหล่าไดโนเสาร์ต่างๆหลากหลายสายพันธุ์ และอำพันไดโนเสาร์ หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่ายางไม้ฟอสซิล ที่แข็งตัวและเก็บรักษามาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ เมื่อยางไม้จากต้นไม้โบราณไหลออกมา และไปห่อหุ้มสิ่งเล็กๆ เช่นแมลง หรือเกสรดอกไม้ ถูกฝังอยู่ใต้ดินนานๆเนี่ยมันก็จะมีความดันและความร้อนทำให้มันแข็งตัว กลายเป็นอำพันหรือ amber ค่ะทุกคน บางชิ้นมีซากแมลงหรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอาศัยอยู่ข้างในเนี่ยทำให้นักวิทยาศาสตร์ใช้ศึกษาได้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตแบบไหนอยู่บ้าง อย่างในภาพยนตร์ Jurassic World เนี่ยอำพันที่มีซากยุงอยู่เนี่ยถูกใช้เป็นสัญลักษณ์สำคัญ เพราะในเรื่องนักวิทยาศาสตร์สกัด ดี เอ็น เอ ไดโนเสาร์จากเลือดในตัวยุงค่ะ ลักษณะอำพันเนี่ยจะมีสีออกเหลืองส้มน้ำตาลโปร่งแสงและมันวาวอย่างในภาพนี้เลยค่ะ
ไอ้ตรงจุดเมื่อกี้นะก็คือว่าเราจะต้องถ่ายรูปกันทุกคนนะผ่านผ่านจุดตรงนี้ก่อน ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือ ขึ้นเรือแล้วนะ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาเขาก็จะให้ใบ คิว อาร์ code นี้มาสแกนเพื่อเข้าถึงรูปถ่าย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นเรือแล้วขึ้นเรือแล้ว ทุกคนเราก็จะไปขึ้นเรือกัน
Alright, everyone, welcome aboard to Ferry to Sonoma.
อยู่ใกล้หน้าต่างเลยอ่ะอุ้ยเปิดหน้าต่างแล้วเปิดหน้าต่าง
This is your ferry captain speaking.
แล้วนะคะอยู่บนเรือแล้วนะเราจะไปเกาะ ที่มีไดโนเสาร์อยู่
We're heading to Isla Nublar, the home of Jurassic World,
ทุกคนตื่นเต้นมาก
where you'll see real dinosaurs and incredible attractions.
บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้
You're lucky to be one of the last groups to visit the island today, but keep an eye on the sky. We may get some stormy weather that might make the adventure a bit more exciting.
อยู่ข้างเรือ
Tell a tale of an ancient era.
มันจะมีกระโจนออกมาไหมอะ
We dreamed of visiting that world, witnessing the majesty and the power of the largest, most awe-inspiring creatures to ever live.
ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว
That dream is now a reality here at Jurassic World. The park is a technological marvel and a modern phenomenon.
Oh, I love it right.
Relax, everyone. It's okay. It's just humpback whale and poses no threat, despite their size. Not aggressive. Millions of years ago, seas were filled with all sizes of creatures, including
ตอนนี้คือเราถึงที่หมายแล้วถึงเกาะแล้วนะคะ ตอนนี้เรือทำการจอดแล้วเรียบร้อยเราพา เดี๋ยวเราไปในห้องถัดไปกันดีกว่า ในเกาะมันจะมีอะไรเดี๋ยวไปเจอไดโนเสาร์กันดีกว่า ตอนนี้เราถึงในป่าแล้ว เราเราลงจากเรือมาแล้วไง ตอนนี้เราก็เดินเข้าเกาะมาแล้วใช่ไหม เดินเข้ามาในเกาะแล้วค่ะ
อยู่ดัง
มันมืดอะมองไม่ค่อยเห็นเลย มานี่มานี่นี่มามาเจอไดโนเสาร์แล้วเจอไดโนเสาร์ ตื่นเต้นจังเลย
มันไม่เห็นหน้าหรอก
อ๋อเหรอ บอกว่าวันนี้เราจะเป็นอาหารไดโนเสาร์ปะ
ไม่เป็นครับ ไม่เป็น
<laughs> จะเป็นไดเราจะเป็นอาหารไดโนเสาร์หรือเปล่า
ไม่เป็น
เราอยู่กันที่เกาะแล้วนะคะ มันชื่อเกาะอะไรอ่ะเรียกว่าเกาะอะไรอ่ะ
นั่นไง จูราสสิคเวิลด์ป้ายก็ไม่บอก
ชื่อเกาะนี่เหรอ
เออ
มันคือเกาะ จูราสสิคเวิลด์เหรอ
มีแมวไหม
มีตาหาแมวไม่เผื่อมันมีชื่อเฉพาะไง เราอยู่กันในเกาะที่ชื่อว่า Jurassic World แล้วนะคะเพื่อนๆทุกคน แล้วเข้าเกาะกันดีกว่า โอ้ยเจอแล้วเจอไดโนเสาร์แล้วตัวแรก
บาโอซอรัส
นี่
บาเชียซอรัส
บาเชียวซอรัสเหรออ่านถูกไหมอ่ะ
ไม่ถ่าย
ถ้า อ่านผิด ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอ้ยน้องเหมือนจริงมาก โอ้ยสูงมากเลย เห็นหน้าน้องไหม น้องเคี้ยวอยู่น้องเคี้ยวอยู่ ตัวนี้เหมือนมาก ตัวนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยน้องเขาจะเดินมา ผ่านป่ะแบบ อ่า แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะบอกข้อมูลของน้องนะว่าสายพันธุ์นี้นะเป็นยังไง โอ้ดูดิมันทำดีมาก มีจะมีข้อมูลของน้องเลยนะ คุณกบหายไปไหนแล้วนี่ คุณกบหายไปไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยมันแอบถ่ายก้นเหรอ
ดู
มันแอบถ่าย
ดูหางมันเหมือนก้อน เอาไว้ เอาไว้ป้องกันตัวเองอ่ะมันจะเอาไว้
แล้วตรงนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็นอาวุธของมันเหรอ
ใช่มันจะ
อ๋อ
เอาไว้ป้องกันตัว เอาบัตรใส่
ลูกตุ้มน่าจะแบบแรงเหวี่ยงน่าจะแบบเหมือนค้อนอ่ะ อันนี้ต่อไปเราก็จะไปที่อ่าประตูถัดไป แต่ว่าก็ต้องรอก่อน และมากันในห้องนี้อุ้ยมันเหมือนมากเลย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
มันจะพี่เด็กด้วย
ดูความตามันขยับอีกมันเหมือนจริงมากเลยมันมองมาอย่างเงี้ยแล้วปากมันแบบมีกิ๊บแบบ เฮ้ย แล้วก็คือมันเหมือนจริงมากจนมีเด็กกลัว เหมือนของจริงมากจนเด็กกลัวดูตามมันดิ นี่ไง
ตกโรงเรียนเอก่อ
เหมือนจริงมากจนน่ากลัว นี่ตัวที่สอง
ว่าแล้ว
อันนี้นี่ ชาลีตัวนี้ชื่อชาลี อ๋อลืมอ่านชื่อมันเลยอ่ะอันนี้ชื่อชาลี ตัวนี้ชื่อน้องแอปเปิล
โลมาอยากได้แต่แบบ
น้องแอปเปิลวิดีโอ
เดี๋ยวเขาจะเป็นภาพนะ ถ้าเกิดไปใช้มันแต่คนเดียวมันจะเป็นความตัวอีกแล้วก็ทำอะไรนะ
แล้วตัวนี้ชื่อว่าน้องเดลต้า
แล้วก็มาตามรูปกันนะว่าผมบอก
เดลต้า
นี่เรา ที่ลงโซ่
แต่ตัวนี้บู เห็นไหมบูมันหายอ่ะมันหายไป บูมันหลุดไปไหนสักอย่างสักที่หนึ่งบูมันหลุดไปไหนสักที่หนึ่ง
Blue! Come on,
ว้าย
And now, everyone, this is Blue. Now I need some volunteer. ผมต้องการอาสาสมัครหนึ่งคนนะ เพื่อมาฝึกบลูอะใครอยากมาฝึกบลูอะเชิญมาได้เลยอะ I need some volunteer to train Blue. Don't be shy, don't be shy. ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เชิญมาได้เลย Yeah, yeah, yeah. You first, you first. Yeah, yeah, yeah. Oh, you are brave one. Okay. Put your hand up. โอเคยกมือขึ้นนะไปทางซ้าย ไปทางขวา ขึ้นนะ ลงฮะ โอเคคราวนี้เราทำด้วยตัวเองบ้างครับ
เดี๋ยวเราดูดิ
โอเคฮะเก่งมากเลยฮะขอคนต่อไปด้วยฮะ
แล้วน้องเก่งมากอะ
โอเค
แล้วเมื่อกี้คือมันเหมือนจริงมาก เพราะเมื่อกี้เขาคือการฝึกฝึกคำสั่งน้องบูให้หันซ้ายหันขวา
หันหน้าหันหลัง
ไม่ซ้ายขวา
หลังใช่ปะ
ไม่ได้
ก็เริ่มจะแยกไม่ออกแล้วนะว่ามันคือของจริงหรือเปล่า เฮ้ย คือเมื่อกี้ว่าสมจริงแล้วนะ มาเจอไดโนเสาร์อันเนี้ย คือเหมือนแบบมันหลุดออกมาจากจอจริงๆเลยอะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบภาพโฮโลแกรมนะ อันนี้ในในฉากป่าขนลุกมาก เหมือนอยู่ใน Jurassic World จริงๆเลยทุกคน เด็กๆชอบมาก ชอบจนแบบ ต้องขอแบบอยากจับตัวแบบพี่ไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย เด็กบางคนก็แบบเหมือนจริงจนแบบกลัวก็มีนะ <laughs> มันก็แบบดูแล้วมันก็แบบเออ มันก็ตลกดีนะ แล้วถ้าใครเคยไปเที่ยวจูราสสิกของ Universal นะ อันเนี้ยที่ไทยอ่ะมันจะคนละ feel เลย ที่เนี้ยมันจะออกแนว role play จำลองสถานการณ์ว่าตอนเนี้ยไดโนเสาร์มันกำลังจะหลุดออกมาแล้วนะทุกคนระวังกันให้ดี
แกไดโนเสาร์มันจะจับฉันแตกแล้ว
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะเชิญค่ะ
เกือบโดนไดโนเสาร์แดกแล้วเมื่อกี้อุ้ยน่ากลัวจัง มันเหมือนเกินเหมือนเหมือนแบบเหมือน ดูดิดูอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ น้องชำเลืองตา นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
สวย
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้สวัสดีค่ะ ขอคำนับด้วยขอคำนับอ่า เหมือนนะ detail เขาดิมันเหมือนเกินไปเปล่า ตื่นเต้นอ่ะ คือมันแบบมันเหมือนจริงมากเลยอ่ะ หุยดี มันทำดีมาก ทำดีมาก มันเหมือนเดินอยู่ในป่าจริง ๆ เลยอ่ะ
ก็จบแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ แล้วมันมีโผล่มาทุกที่เลยไม่ว่าจะด้านข้างด้านหน้าหรือว่าด้านบน เราเดินเราก็ต้องดูทางไว้ด้วยนะ มันไม่คาดมันคาดเดาไม่ได้อะไหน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 นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมข้างบน
ที่มันมีงู
นี่ไงนี่ไงหน้าปากเลยอะ แล้วมันเหมือนอยู่ในป่าจริงๆเลยอะมันต้องลุ้นตลอดเลยอะเฮ้ยมันดีแล้วมันคือแบบมันมันแบบมันเหมือนจริงมันเกินจริงไปมากเลยอะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ นี่มันเป็นรถขนส่งรถขนส่งไดโนเสาร์ใช่ไหม อุ้ยมันมีไดโนเสาร์อยู่ข้างบน ตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ยดีคือดีคือแบบประเทศไทยทำถึงมาก มาลองมา อุ้ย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 
แสงมันน้อยอะถ่ายไม่
น่ากลัว
คือไม่กว่า
รถมันเขย่าอ่ะรถมันเขย่าได้เมื่อกี้
แต่ข้างนอกไม่ปลอดภัยค่ะทีเล็กของเราหลุดออกมาค่ะทุกคน
ทีเล็กหลุดทีเล็กหลุดด้วย กบทีเล็กหลุดออกมา อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือห้องปฏิบัติการ
ใช่ห้องปฏิบัติการ
อ๋อมันไม่ปลอดภัยแล้วตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนคือไดโนเสาร์หลุดทีเล็กหลุดออกมานะ คือไข่
ไปโดนตัวเองได้ด้วยอ่ะ
อันนี้คือไข่ อะไรอ่ะ
เดินได้เดินได้
สแกนเหรออ๋อสแกนข้างในมันก็จะมีไดโนเสาร์อยู่ในไข่
ดูตัวนี้ไหม
อ่ะดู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 
ตัวแรก
อันนี้คือทีเล็กหรือเปล่า
กด
ดูในทีเล็กสแกนออกมามันจะเป็นตัวนี่ตอนทีเล็กเด็กๆ อ่า
เฉยไปเลย
เหมือนไข่นกกระทาปะ
ใช่
อ่า อ๋อมันก็จะเป็นไข่ของแต่ละสายพันธุ์ไดโนเสาร์แต่ละสายพันธุ์รูปร่างหน้าตานี่ไง baby นี่เราไปดูไปดูตอนมัน baby ดีกว่า baby น่ารักมากน้องกำลังนอนอยู่ น้องกำลังนอนหลับอยู่ เราต้องไป safety bunker เขาบอกว่าไดโนเสาร์หลุดออกมาตอนนี้ทีเล็กหลุดออกมาแล้วเราต้องไปที่บังเกอร์ด่วนเลยค่ะ ตื่นเต้นจังเลย
ไปก็เดิน
ตื่นเต้นจังเลยดูดิ
ไม่กล้ากด
มันไม่ปลอดภัยนะตอนนี้ มีคนซนมีคนซน
มันมืดมากเลยอ่ะ
มันมืดมันมืดใช่ อ๋อลืมบอกทุกคนไปว่าถ้าเข้ามาที่นี่ห้ามใช้แฟลชหรือว่าเปิดเปิดไฟ สว่างสว่าง มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรโครโมโซม
นะคะให้เร็วที่สุดค่ะทุกคน
หนีเร็วหนีเร็ว
อะไรอ่ะจะมีอะไรสักอย่างว่า
เขาอยู่ข้างเราสิเรากลัวนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลบหลบหลบ หลบก่อน เดี๋ยวมันเห็นเรา เดินมีไดโนเสาร์หลุดมีไดโนเสาร์หลุดกันหายใจได้ไหม
<laughs> ไอ้พวกมนุษย์ หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเดี๋ยวจับกินตับให้หมดเลย
ไดโนเสาร์กินตับด้วยเหรอ
มุกมุกมุก มูฟแล้ว บ๊ายบาย หมดแล้ว มูฟก็คือ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากเลย
เอาเอานี่มา ทำไงอ่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากเลยทุกคน แล้วก็ตอนแรกที่เราถ่ายรูปนะ ที่เขาให้ให้ตัว คิว อาร์ code สแกน อันนี้มานะที่เราถ่ายรูปตอนแรกเราก็มาสามารถที่จะสแกนที่ตู้นี้ได้เลย นี่ที่ตู้นี้เลย สแกนรูปถ่าย นี่ไง
เริ่มไหน
อ๋อ มีหลายรูป
นี่ดู ราคา
อ๋อ มันให้ซื้อ
ไม่หนักไม่เอาไม่เอา
ใครที่แบบอยากได้รูปถ่ายนะ ก็สามารถซื้อตรงนี้ได้เลย
นางนางนี่ไง
มีรูปสวยๆนี่นะ อ๋อ มันก็จะมีลายน้ำถ้าใครอยากได้รูปสวยๆแบบนี้ของ Jurassic World ก็สามารถซื้อได้ในราคานี่สามร้อยสี่สิบเก้าบาท อ๋อ มันมีบอกพร้อมขอบรูปขนาดใหญ่ด้วย นี่เก๋ๆ ก็จะมีทั้งหมดหกรูปแบบนี้ ตอนนี้เรามาอยู่จุดที่เขาถ่าย เอ้ยขายของ จุดที่เขาขายของที่ระลึกนะ เกี่ยวกับ Jurassic World Jurassic Park ต่างๆ เกี่ยวกับน้องไดโนเสาร์ เพื่อนๆมาสามารถมาซื้อของตรงนี้ได้เลย แล้วก็มาดูของที่ระลึกกันดีกว่า ว่ามันมีอะไรบ้าง ของที่ระลึกก็จะมีเสื้อมีตุ๊กตา น่ารักกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊ก มันก็จะมีของที่ระลึกแบบนี้นะ น่ารักมากเลย มีตุ๊กตาน้องไดโนเสาร์ น้องราคา เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาท ราคากำลังน่ารักเลย เพราะว่าเป็นของลิขสิทธิ์ของเขาเลยนะทุกคน ใครสนใจนี่ แล้วก็มีเสื้อยืด เสื้อยืดด้วย นี่เสื้อยืด ก็จะมีทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่ เสื้อยืดมีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่ นี่มาดูนี่ coloring book สมุดระบายสี เอ๊น่ารัก อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นดินสอสี อันนี้เป็นดินสอสี ซื้อคู่กันเลย coloring book ให้น้องๆได้แบบระบายสีไดโนเสาร์ แล้วก็มีดินสอสี หมวกก็สวยอ่ะ น่ารักอ่ะ หมวกน่ารักเลยอ่ะ ซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกอ่ะ คือแบบ ดีอะแล้วคือวันเนี้ย ข้างในอะไดโนเสาร์อะคือมันแบบว่าสมจริงมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้แบบลองมาดูกันนะไป แต่ว่าเวลาก็กำลังดีเนาะเราเข้าไปข้างในอะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งอืมแล้วมันก็ไม่
เข้าสองโมงครึ่งอ่ะ
ก็ไม่ได้ช้านะคือออกมา
ตอนนี้กี่โมงอะ
เสร็จแล้วก็ยังสว่างอยู่ก็คือท้องฟ้ายังไม่มืดเลย นี่แล้วดูบรรยากาศรอบๆก็คือเดินเล่นได้อีกอะ ดูดิเดินเล่นได้อีกอ่ะมีฟอสซิลปะฟอสซิลน้อง ไดโนเสาร์โอเคสำหรับวันนี้เราต้องไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปเที่ยวไหนเนี่ยก็ติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ที่เอเชียทีคกับงาน Jurassic World The Experience ต้อง ไปก่อนแล้วนะ ทุกคน อยากให้มาอยากให้มา บ๊ายบายบ๊ายบาย
อยู่นิ่งๆได้ไหมอะเดินมาเราต้องถอยอะ แม่งไม่ได้สเกลอะ
โอเค
ต้องเดินเข้ามา
ไปไปไป โดนบ่นแล้วโดนบ่นแล้ว มันติดอะแบบเวลาเดินแล้วมันก็ชอบแบบถอยถอยเดินเดินเดิน ปะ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 มีคนบ่นแล้ว โอ๊ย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  เอาออกทางไหนอะ
นี่